บื้อ
พี่น้ำมุนจอดรถอย่าลืมขาตั้งนะ
ทำไมพ่อบอกให้เอาขาตั้ง พ่อพี่น้ำมนต์เอาขาตั้งแล้วนะ
ฮะขาตั้งพี่น้ำมุนไม่ใช่ตั้งแบบนี้
อ้าวไม่ใช่ขาตั้งแบบนี้เหรอ
พ่อหมายถึงขาตั้งเนี่ยขาตั้งมอไซค์อะขาจังอะ เอ้าพี่น้ำมุนไหนผลสอบอะ
ผลสอบเหรอเดี๋ยวมุนเอามาให้ดู นี่ไงพ่อผลสอบ
ก็ดูสิผลสอบ เฮ้ยน้ำมุนทำไมสอบผ่านวะ โอ้โหเก่งจัง
ไม่เก่งได้ไงเพราะพี่มนมีดี
ดี นี่มันดีวัวนี่พี่น้ำมนต์มันเกี่ยวอะไรกับการสอบด้วยโอ้โห ไฟนี่มันเป็นอะไรวะ ติดติดดับดับเดี๋ยวมันก็ติดเดี๋ยวมันก็ดับเป็นอะไรไม่รู้ มันเป็นอะไรวะเนี่ยติดติดดับดับนี่มันเป็นอะไรเนี่ย
ฮะพ่อขึ้นไปทำไมสูงขนาดนั้นเดี๋ยวก็ตกหรอก
พ่อก็มาดูไฟสิไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ยมันทำไมมันไม่ติดไม่รู้วันเนี้ย
อ้าวมันจะไม่ติดได้ไงพี่มนต์ก็ไปเปิดอยู่นะเมื่อกี้
อืมแล้วมันเป็นอะไรวะ
ฮะ จะติดได้ไงก็พ่อไม่ได้เสียปลั๊กเนี่ย
อ้าวแล้วพี่น้ำมุนตายแล้วสมองพ่อโอ้โหตายแล้ว ที่แท้ก็ไม่ได้เสียไฟนี่เองสมองเราเป็นอะไรก็ไม่รู้
เยอะไปแล้วนะเฮีย ผมไม่ไปแล้วก็ได้ ท่านออปติมัสของเฮีย นี่ ท่านบับเบิ้ลบีศักดิ์สิทธิ์กว่าเยอะ
มันมีจริงเหรอครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหาเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มาถึงเหมือนกันนะครับ นี่เป็นไงอ๋อมีน้ำแดงแล้วครับผม ออฟตีวันว่าไงครับผมมีน้ำแดงด้วย
Oh my god.
โคตรเท่อะ เป็นไงท่านบัมเบอร์บีเราก็เท่ไม่แพ้ท่านออปติมัสเลยนะครับผม
ว้าว
ว้าวโคตรเท่อะ มันดังใน ติ๊กต็อก นะครับผม ผมก็มาถึงเหมือนกันโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับโอเคครับผมน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ดูดิสีน่าขำมากเลย
เฮ้ยเด็กพวกนี้มีโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องเลยอย่างนี้ต้องโดนขโมยแน่ แอบอยู่
อย่าเอาพี่น้ำมุนไปนะ พ่อพ่อมาดูหนูจะกินช็อกโกแลตดูไบ
ฮะพี่น้ำมุนจริงเหรอ
ใช่มาดู
อืมพี่น้ำมุนจะกินช็อกโกแลตดูไบด้วย
อืมกินช็อกโกแลตดูไบ อืม
นี่เหรอช็อกโกแลตดูไบพี่น้ำมนต์ โดนหลอกอีกแล้ว อากาศร้อนแบบนี้ทำไมหิวน้ำจังเลยวะ
อะไร
เฮ้ยพี่น้ำมุนทำไมรู้ว่าพ่อหิวน้ำอยากกินน้ำเขียวพอดีเลยอากาศร้อนแบบนี้
อะไรของพ่อเนี่ย
ขอบคุณนะพี่น้ำมุนที่ซื้อมาให้พ่อ
อะไรหนูซื้อให้แม่ไม่ใช่ให้พ่อ
อ้าวเหรอไม่ใช่ซื้อให้พ่อเหรอ โอ้ยหิวไม่ได้กินแล้วเรา
พ่อกินไอติมไหม
ไอติมเหรอกินสิครับกำลังหิวพอดีเลย
นี่ไงไอติม
อืมไอติม เออ ไอติมทำไมไม่มีเลย พี่น้ำมุนหลอกพ่ออีกแล้ว